緑、ゲームしよ
受けて立つ。
う。勝負だ。むむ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 
勝負だ。ぐぬぬぬぬぬぬ。勝利。
む。もう
ブルーアーカイブ、
ブルーアーカイブ先生募集中。
先生募集中。
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะ วันที่ สิบสี่ นะครับ ตัวละครใหม่ก็จะเข้าพร้อมกับ raid boss ใหม่จะเข้านะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่กิจกรรมใหญ่อะไรมากมายนะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพยายามพูดให้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่ สอง ตัวที่ประกาศแล้วนะครับ ก็คือน้อง Midori แล้วก็น้อง Momoi นะครับ ทั้งสองคนนี้เป็นแฝดชมรมเกมนะครับ แล้วก็ raid boss สีเหลืองที่เป็นลูกบอลนะครับ ที่ชื่อว่าเชเซตก็มาแล้วนะครับ ครั้งก่อนนี้โดนแซงคิว พี่ว่าเขาบริหารให้มันสอดคล้องกับตู้กาชาที่มาครับ มันจะแบบอาจจะยั่วเราได้ <laughs> อะไรอย่างนี้ แต่เชื่อเถอะว่าเจอความน่ารักของสองแฝดเกมเมอร์นี่เข้าไปนี่ครับ <laughs> อยากได้แบบไร้เหตุผล ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราคุยกันนะครับ แต่ก่อนนั้น ขอแนะนำสปอนเซอร์ก่อนนะครับ สปอนเซอร์รายที่หนึ่งนะครับ เจ้าเดิม PowerPay บริการรับเติมเงิน อันนี้คือเป็นสปอนเซอร์พี่มายาวนานมากๆเลย น้องๆที่ติดตามช่องพี่นี้รู้จักกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ใช้บริการกันเยอะแล้วด้วย เพราะว่าบริการดีจริงๆ แล้วก็ลดได้เยอะนะครับ บางทีถึงขนาดต้องคิดว่าถ้า PowerPay รับเติมเกมไหน ถือว่าเป็นดวงดีมากๆเลยนะ แล้ว BlueArchive เขาก็รับเติมด้วยนะครับ สปอนเซอร์รายที่สองนะครับ LDplayer โปรแกรมจำลอง Android บน พี ซี นะครับ ถ้าน้องจะเล่นเกมมือถือบน พี ซี เนี่ย ค่ายเหลืองเจ้านี้เนี่ย ก็ถือว่าเสถียรแล้วก็เล่นได้ดีในหลายๆเกมนะครับ แต่ว่าเสียใจนิดหนึ่งที่ Blue Archive ยังมีปัญหาอยู่ ตอนนี้เขาพยายามแก้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นอีกเจ้านะ ถ้าเกมไหนอ่ะ LDplayer รองรับเนี่ย จะถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับ เพราะว่ากินทรัพยากรเครื่องต่ำแล้วก็ลื่นนะครับ น้องอาจจะสังเกตนะครับว่าพี่จริงใจกับน้องจริงๆอ่ะ คือ แอล ดี มันรองรับ Blue Archive ไม่ได้ แล้วก็ต้องพูดกันตามจริงอ่ะ สปอนเซอร์ก็อาจจะไม่ชอบพี่ก็ได้นะครับ แต่ว่ากับเกมอื่นอ่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เล่นบน แอล ดี หมดเลยเว้ย อาซูเลนกับ Arknight เนี่ย พี่พูดได้เต็มปากเลยว่ามันเสถียรมากนะ <laughs> เอาละมาเข้าเรื่องวันนี้นะฮะ ทั้งๆที่วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เรายังอยู่ในกิจกรรมของน้องนินจาอยู่ใกล้จะจบแล้วนะครับ วันที่ สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ พี่อยากให้อลิสมาเหลือเกินนะใจนะครับ แต่ว่าเขายืนยันแล้วนะครับว่า Midori กับ Momoi จะมาสองเฟสเกมเมอร์ ซึ่งตู้นี้พี่เปิดไง แล้วพี่เพิ่งไปล่มจมกับตู้น้องนินจามา ตอนนี้พี่เพชรไม่มีเว้ย แล้วภายในสองอาทิตย์เนี้ย ถ้าพี่ไม่ได้ภายใน ร้อยโลพี่ตายจริงๆ
สามร้อยข้างล่างป่ะ จูงมือกันไปซื้อ ซื้อโอเคโอเคจบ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  ไปแล้วเดี๋ยวไปทำอื่นดีกว่า
นี่เป็นกาชาแรกของญี่ปุ่นนะ ที่พี่ยอมจ่ายสุดตัว ตอนนั้นพี่เปิดถึงสามร้อยโล เพื่อหาน้อง Midori นะเว้ย เมื่อก่อนยังสามร้อยโลการันตีอยู่นะ ไม่เชื่อไปดูไลฟ์กาชาเมื่อหลายเดือนก่อนก็ได้นะครับ หลักฐานก็ยังมีอยู่ ถึงจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรนะ แต่ว่าน่ารักสุดๆเลยอะ แล้วแกจะต้องเจอความน่ารักของน้องอะดึงดูด มาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับ กิจกรรมของพวกชมรมเกมเนี่ยไม่ใช่กิจกรรมใหญ่อะไรนะ คือมันจะมีเนื้อเรื่องใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นเนื้อเรื่องบทที่สองนะครับ เป็นเนื้อเรื่องของชมรมเกมเลย แล้วมันจะทยอยมาทีละบททีละบทนะครับ แล้วก็จะมีน้องยูซุนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ได้ตัวละครนะ อันนี้คืออ้างอิงญี่ปุ่นนะ มันจะเป็นแบบ mission ให้ทำภายใน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลตามเนี้ย คิดว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เพราะว่าขนาดชมรมนินจายังมีการปรับเปลี่ยนไปสักนิดนึงเลย ก็เหมือนลำดับตู้อ่ะ ก็มีการปรับเปลี่ยนอ่ะ จริงๆที่ญี่ปุ่นอ่ะ อลิสมาก่อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วย Midori และ Momoi เลย แล้วก็ทิ้งช่วงไปนิดนึง มีตู้กาชาอื่นแทรกเข้ามานิดนึง แล้วก็ยูซุก็ตามมา คือชมรมเกมเนี่ยจะมีสามดาวถึงสามตัวนะครับ แล้วสามตัวนั้นเป็นกาชาหมดเลยนะครับ โอ้โหโหดร้ายมากอ่ะ คือถ้าใครจะสะสมชมรมเกมครบชุดต้องได้สี่ตัวละคร สองแฝด อลิส แล้วก็ยูซุ นี่ถือว่าจะครบนะครับ พี่ว่ายังไงมันก็หลบเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าทั้งสามตัวละครนี้มันผูกอยู่ในเนื้อเรื่องบทนั้นหมดเลยนะครับ ก็คือถ้า Midori มาก่อนเดี๋ยวอลิสก็ต้องมา ดีไม่ดียูซุอาจจะแซงคิวมาก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าสามตัวเนี่ยไม่ห่างกันแน่ คือถ้าใครจะสะสมชมรมเกมนะครับ ก็บริหารเพชรดีๆนะฮะ จริงๆวันนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าตัวที่จะเป็น rate ข้างๆจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคารินนะครับ คือคารินจะมาช่วงนี้ แต่ของเรานี่มันดูจะเหมือนว่าตัวธรรมดาจะมีตัวหนึ่งและตัวใหม่มาอีกตู้หนึ่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าดูจาก raid บอสพี่ว่าคาริน ถ้าคลิปนี้ลงวันที่ สิบสอง นะครับ น่าจะเห็นแล้วว่าตัวข้างๆคือใครนะครับ เอาละมาเข้าเรื่องของรีวิวนะครับ ตัวละครแรกที่จะพูดถึงวันนี้ก็ขอพูดถึงแฝดคนน้องก่อนนะครับ ชื่อว่า Midori
今までドット絵のゲーム以外にはあまり興味がなかったんですけど、ゲームセンターにはこういったゲームもあるんですね。
Midori เป็นตัวละครสามดาว ดูจากสีก็ได้นะครับ ถ้าแยกไม่ออก สีเขียว น้องอยู่ในชมรมเกมนะครับ หรือจริงๆก็คือชมรมพัฒนาเกมนั่นเอง กลุ่มนี้ทำเกมนะครับ ก็เล่นเกมด้วยนั่นแหละ เรื่องราวมันน่าสนใจตรงนี้ก็คือการมาของอลิสเนี่ยเป็นปริศนามากๆเลย น้องไปเจออลิสในเหมือนจะเป็นท่อระบายน้ำแล้วอลิสดูจะไม่ประสีประสาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ก็แบบทึกทักให้มาอยู่ชมรมเกมเลย แล้วก็ชอบเกมด้วยอลิสนะครับถ้าพูดถึงเรื่องราวของชมรมเกมแล้วอ่ะอลิสดูจะเป็น main หลักนะครับ เดี๋ยวพอเนื้อเรื่องมาน้องๆไปเสพกันเองได้นะ เพราะมีภาษาไทยแล้วก็แปลได้ดีด้วย มาต่อที่ Midori นะ น้องอยู่ปีหนึ่งของโรงเรียนมิเลเนียมนะครับ แล้วก็อยู่ในชมรมเกมนั่นแหละ น้องเป็นฝ่ายศิลป์นะครับ มีหน้าที่ในการออกแบบพวกกราฟิก ส่วน Momoi จะเป็นฝ่ายเขียนบทนะครับ แล้วนิสัยของสองคนนี้ต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะ ตัวของ Midori เนี่ยค่อนข้างจะขี้อายนะครับ แต่ของ Momoi เนี่ยค่อนข้างจะร่าเริง แล้วสองคนนี้จริงๆไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะออกแนวขัดแย้งกันด้วยนะแต่ว่ามันก็จะอารมณ์แบบพี่น้องอ่ะก็จะมีทะเลาะกันบ้างแต่ยังไงก็ขาดกันไม่ได้สายใยเชื่อมกันแบบพี่น้องฝาแฝดแล้วชอบเกมเหมือนกันด้วยทีนี้สองคนรวมพลังช่วยกันพัฒนาเกม <laughs> ฮ่าฮ่าดูดีนะอยากมีพี่น้องฝาแฝดแบบนี้มั่งจังเลยนะถ้าเป็นผู้ปกครองก็จะเป็นลูกที่น่ารักมากๆเลยอะ ไม่รู้ว่าพี่รู้สึกไปเองหรือเปล่านะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมันเหมือนจะสื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับว่าการเป็นเกมเมอร์ในขนบเดิมๆเราอาจจะมีความรู้สึกเหมือน Midori ก็ได้มั้งเก็บตัวไม่ชอบเข้าสังคมแต่ตัวของ Momoi เนี่ยเฮ้ยถึงชอบเกมก็เข้าสังคมและร่าเริงได้นะครับบางทีพวกเกมเมอร์อาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าคนอื่นเขาไม่ได้ชอบเหมือนเราแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกก็เลยกลัวคนอื่นบูลลี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ในยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมากนะครับพี่ว่าคนที่ชื่นชอบเกมในโลกปัจจุบันนี้เยอะมากๆนะครับดีไม่ดีนะแอบตกใจด้วยซ้ำเล่นกลางที่สาธารณะเฮ้ยเล่นเกมเดียวกันด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวน้องไปตามเนื้อเรื่องน้องจะชอบความสดใสของชมรมเกมนะครับชอบทุกตัวเลยน่ารักหมดนะฮะ
少し悔しい。さて、やってみよっか。移動します。
มารีวิวในส่วนของ gameplay บ้างนะครับ ขอเริ่มจาก Midori ก่อน ตัวนี้คือได้ยากสุดแหละ เพราะมันเป็นตัว สาม ดาวนะครับ แต่ว่าก็ไม่ limited นะครับ ดังนั้นถึงตู้กาชามันจบไป น้องก็มีโอกาสได้มาอยู่เรื่อยๆนะครับ คนนี้เป็นการโจมตีแบบสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นเกราะเบาอาวุธใช้ sniper rifle นะครับ แล้วก็สามารถแอบอยู่หลังบังเกอร์ได้นะครับ ภูมิประเทศที่ชื่นชอบนะครับ ก็พื้นที่โล่งกว้าง ซึ่งบอสเชเซสเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่โล่งกว้างนะครับ ดูเหมือนออกแบบมาเพื่อจัดการบอสตัวนี้เลยด้วยซ้ำ Midori นี่จะเก่งเรื่องของพลังโจมตีนะครับ ค่อนข้างสูงมากเลย แต่ว่า skill ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ที่ skill แรกเนี่ยใช้ cost สามนะครับ อี เอ็กซ์ skill จะสุ่มยิง ห้า ครั้ง แรงต่อนัดที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่เลเวลหนึ่งนะครับ ที่เลเวลห้าได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่ออยู่กับ Momoi เนี่ยจะสร้างความเสียหายพิษแบบต่อเนื่องด้วยแรง สามสิบเก้าจุดแปด ที่เลเวลหนึ่ง แล้วก็ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ที่เลเวลห้านะครับ พิษจะอยู่นาน ยี่สิบ วินาที ก็คือถ้า Momoi ไม่มาพิษไม่มี คือถ้ารวมการโจมตีปกติกับพิษเข้าด้วยกันเนี่ย เออ มันจะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็คือจะทำ damage ได้เยอะอยู่ แต่ถ้าขาด Momoi ไปพิษหายก็จะเบาลงนะครับ ยิง ห้า ครั้งเนี่ย มันจะสุ่มยิงนะครับ ก็คือถ้ามีเป้าเดียวก็เอาไป ห้า นัดเลย แต่ถ้ายืนกันเป็นร้อยตัวก็เอาไปแค่ ห้า นัดเหมือนกัน ใครจะโดนก็ไม่รู้ กะบอสเชเซตเนี่ย ระหว่างทางมันจะมีลูกน้องศัตรูมากมายนะครับ เอาไว้เก็บตกได้ก็คือมันต้องเคลียร์ศัตรูให้หมดมันถึงจะไป wave ต่อไปได้ แล้วก็ไปถึงบอสปุ๊บเนี่ยมันต้องเคลียร์ศัตรูให้หมดบอสถึงจะเปิดเกาะ ตามปกติเวลาพี่ใช้เนี่ยพี่รู้สึกว่าเอาไว้เก็บตกจะดีมาก หรือว่าตอนที่เหลือบอสตัวเดียวเนี่ยก็คือเอาไปเลย ห้า นัด ก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่ยืดหยุ่น แล้วก็ cost ไม่มาก สาม นะครับ ถือว่ากลางๆ ส่วน skill ที่สองเนี่ยพี่ชอบมากเลยครับ normal skill เป็น skill แบบ heal นะครับ ซึ่งหายากมากในแนวหน้านะ ก็ทุกๆ ยี่สิบห้า วินาทีเนี่ยน้องจะ heal ให้กับเพื่อนหนึ่งคนนะครับ heal ให้กับตัวเองไม่ได้นะครับ heal ให้กับเพื่อนเท่านั้นจะ heal ด้วยความแรง เจ็ด สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่ารักษาที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบ ในบางเวลาที่เราอยากได้ตัวสนับสนุน สอง ตัวที่เป็นสายจู่โจมหรือสาย buff เลยอ่ะไม่ต้อง heal นะคือ heal ของน้องนี่ก็พอช่วยได้นะครับ skill ที่สามนะครับจะเพิ่มโอกาส critical ตัวเอง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่งสูงสุดที่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น skill ที่ดี แล้ว sub skill นะครับจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่ง ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบนะครับแล้วถ้าหากอยู่กับ Momoi จะเพิ่มกลายเป็น สิบแปดจุดหนึ่ง ที่เลเวลหนึ่งและ สามสิบสี่จุดสี่ ที่เลเวลสิบนะครับดังนั้นถ้ามากับโมอิจะทำให้โจมตีเร็วขึ้นด้วย รวมถึงจะได้พิษด้วยนะครับจาก อี เอ็กซ์ Skill เชื่อว่าถ้าได้ Midori นะครับ Momoi มันได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับ Momoi เนี่ย ถ้าได้มาพี่ว่ามีหลายคนคงไม่มี Midori เพราะ Midori มันหายาก
見て先生、こっち側のスタンプ全部集められたよ。これでクエストクリアだね。やったー。えー、面白い。死んだ。信じられない。
มาดูที่ Momoi กันบ้างนะครับ Momoi เป็นตัวละครสองดาว แล้วอาวุธมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ Momoi ใช้ Assault Rifle ซึ่งระยะมันจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ก็คือนำหน้า Midori ไป หนึ่งร้อย นะครับ Midori ใช้ sniper ระยะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ Momoi ชอบภูมิประเทศสองแบบนะครับ ในเมืองแล้วก็พื้นที่โล่งกว้าง ถ้าดูที่ค่า status เนี่ยจะเลือดเยอะกว่าไป สี่พัน ค่า Attack จะน้อยกว่ามากนะครับ ก็อันนี้มันเป็น Assault Rifle ไงแล้ว มันยิงเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ มาดูที่ skill นะครับ อี เอ็กซ์ Skill ใช้ cost สามเหมือนกันนะครับ จะโจมตี สามร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลห้า เป็นรัศมีลูกพัด เมื่ออยู่กับ Midori เนี่ย จะสร้างความเสียหายแบบไฟไหม้ต่อเนื่องด้วยนะครับ ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่ง เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลห้า เผาไหม้นาน ยี่สิบ วินาที ซึ่งเหมาะกับการเคลียร์ศัตรูตัวเล็กตัวน้อยมากๆนะครับ ก็จะเหมาะกับบอสเชเซตเหมือนกัน เพราะว่าตัวเล็กตัวน้อยเยอะนะครับ หากเอาไปกับ Midori อันนี้ก็จะติดไฟไหม้ด้วย ก็สองคนนี้มันต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว หรือถ้าใครยังไม่ผ่านด่านสูงๆของใบ อี พี นะครับ เอา Midori กับ Momoi ไปถือว่า work มาก โดยหลักการนะครับ Momoi เคลียร์ตัวเล็กตัวน้อยก่อน รัศมีลูกพัดเนี่ยโดนหมดอยู่แล้ว แล้วตัวไหนเหลือรอดมาเนี่ยเอา Midori เก็บตกนะครับ อีกห้านัดก็น่าจะสะอาดโล่งหมดโดย cost หกไม่มาก ต่อที่ normal skill นะครับ ทุกๆ สามสิบ วินาทีเนี่ย Momoi จะเพิ่มค่าความแม่นยำตัวเอง ยี่สิบสองจุดสาม ถึง สี่สิบสองจุดสาม ตามเลเวลเนี่ยอยู่นาน ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็ค่อนข้างธรรมดานิดนึง ที่ skill สาม Enhance Skill นะครับ จะเพิ่มโอกาส Critical สิบสี่ ถึง ยี่สิบหกจุดหก นะครับ ก็เหมือนคนน้อง มาดู skill สุดท้ายนะครับ Sub Skill เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบนะครับ หากอยู่กับ Midori เนี่ยจะเพิ่มเป็น สิบแปดจุดหนึ่ง ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่ม สามสิบสี่จุดสี่ ที่เลเวลสิบนะครับ ก็คือถ้าเอาไปกับ Midori เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีได้มากกว่าเดิม สรุปสองตัวเนี่ยเหมาะที่เอาไปใช้คู่กันนะครับ ก็คือมันจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ก็จะเพิ่มทั้งพิษ เพิ่มทั้งไฟนะครับ แล้วตัวหนึ่งน้องเขียวได้ตีเร็วนะครับ น้องแดงได้โจมตีแรงขึ้น ทั้งสองคนเป็นอาวุธสีเหลืองนะครับ น้องสามารถตีเหลืองเข้าแรงอยู่แล้ว อันนี้รู้ แต่ว่าสำหรับฟ้าเนี่ย ใครมีปัญหากับฟ้าใช้ได้นะครับ เหลืองก็ตีฟ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ว่าน้องเกราะแดงด้วยกันทั้งคู่นะ ก็คือฟ้าก็สามารถโจมตีแดงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันก็ต้านกันไม่ได้สุด มีอย่างหนึ่งนะ พี่ไม่แนะนำเลยนะครับ เอาสองแฝดนี้ไป พี วี พี เนี่ย เป็นอะไรที่น่าจะตายง่ายมากนะ เกราะแดงโดนฮิบิกิทีเดียวเนี่ย น่าจะไปด้วยกันเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ระยะมันพอๆกัน รวมถึงในสนาม พี วี พี เนี่ยเจอชุนเยอะมาก น้องอยู่ข้างหลังด้วย ถ้าชุนใช้ skill เนี่ย ก็ล่อจากแนวหลังมาก่อนเลย คิดว่าหนึ่ง hit หนึ่ง kill เลยนะครับ <laughs> น้องทั้งสองน่าจะตายในสองช็อตนะครับ แต่สำหรับสนามอื่นๆนี่พี่เชียร์มากนะครับ พี่การันตีเลยว่าเยี่ยมนะครับ mission ปกติ โดยเฉพาะไอ้พวกเกาะเหลืองทั้งหลายแหล่นะครับ เกาะฟ้าก็สามารถสู้ได้ ซึ่งถ้าเอาไปทั้งคู่เนี่ย มันเหมือนแรงขึ้นกว่าพวกตัวละครปกติเสียด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อย เพราะว่าเวลาปั้นทีเนี่ยก็ต้องปั้นสองตัวละครเลย เพราะอีกตัวหนึ่งอาจจะไม่ค่อยอยากปั้นเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมอืม ก็ก็แพงอะนะ แล้วพี่ก็รู้ด้วยว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเพชรก็น่าจะร่อยหรอกันแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีแรงเปิดกันเท่าไหร่ พี่ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้พี่เพชรหมดแล้วนะครับ แล้วกาชามาถี่เหลือเกิน และตัวที่อยากได้ก็มากันเร็วเหลือเกิน ก็นะ ก็บริหารเพชรกันดีๆนะครับ ไม่เปิดก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ limited นะครับ ก็มีโอกาสได้เรื่อยๆ ถ้าเล่นกันไปยาวๆนะครับ เราเชื่อว่าสักวันนะครับ ไอ้น้องสองคนนี้มันต้องมีร่างสองแน่ๆนะฮะ ว่าจะได้ชุดอะไรก็ไม่รู้นะ สักอย่างนะครับวันนั้นอาจจะเป็น limited ก็ได้นะ <laughs> เกมนี้สุดท้ายแล้วตัวละครมันจะมีหลายร่างอะโมเดลปิ้นคอน ดังนั้นไม่ได้ตัวนี้ไปเอาอีกร่างก็ได้นะ ไม่ผิดหรอกนะครับ ก็ถือว่าได้ตัวละครตัวนั้นมาครอบครอง สุดท้ายมาดู raid boss ใหม่กันนิดนึง ตัวเนี้ยคือใครมีตัวละครแบบหมู่สีเหลืองเยอะ ได้เปรียบมากนะครับ ระหว่างทางลูกน้องมันจะเยอะมากนะครับน้องต้องเคลียร์ลูกน้องให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้เจอ wave ต่อไปแล้วพอเจอบอสปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆเลยแล้วน้องต้องเคลียร์ให้เร็วพอลูกน้องมันหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดเกราะมันจะเปิดโอกาสให้เรายิงยิงตรงนั้นมันคือจุดอ่อนนะครับเราก็จะโจมตีมันได้แรงตอนที่มันเปิดเกราะคารินก็ใช้ได้คารินก็จะใช้ตอนที่มันเปิดเกราะนี่แหละแล้วก็ใช้จังหวะที่มันเปิดแป๊บเดียวเนี่ยเอาคารินยิงเข้าไปเลยก็จะจุกเลยนะครับเนรุกับมากิก็ใช้ได้นะครับแต่ใช้ตอนที่บอสเปิดเกราะเท่านั้นไอ้สองตัวนี้มันตีเป็นเป้าเดียวนะครับส่วนเรื่องลูกน้องเนี่ยหลักการง่ายมากเลยเลือดมันไม่เยอะแต่มันมากปริมาณดังนั้นการโจมตีเหลืองหรือการโจมตีสีแดงที่เป็นท่าหมู่ถ้าสมมุติว่ามันช็อตเดียวลูกน้องตายได้หมดนะครับ ใช้ได้หลากหลายมาก แต่ตัวไหนรัศมีกว้างเคลียร์ได้มากกว่าก็ได้เปรียบกว่านะครับ ซึ่งโนโนมินี่เหมาะเลยนะครับแต่ว่า cost ห้าใช้ยากนิดนึง ฮิบิกิก็ใช้ได้รัศมีกว้างเหมือนกันใช้ cost สี่ก็ไม่ได้มากเกินไปนะครับ พวกลูกซองรัศมีกว้างๆอย่างซึรุงิก็ใช้ได้นะครับ ซูมิเระก็ใช้ได้นะครับแล้วก็จุงโกะก็ได้แต่จุงโกะเนี่ยถ้ามัน cost เยอะ แล้วมันแคบนิดนึงนะครับอาจจะเคลียร์ได้ไม่ทั่ว อย่างกระเป๋าของมูสึกิก็ได้นะครับใช้ cost สี่อันนี้เคลียร์ได้กว้างเหมือนกันถึงเป็นการโจมตีแดงเหลืองก็เจ็บนะครับ คือลูกน้องมันอ่อนจริงนะขนาดเป็ดเปโลโลของฮิฟูมิอ่ะเวลามันโผล่ขึ้นมามันจะมีระเบิดด้วยใช่ไหม ตายหมดเลยนะ ฮิฟูมิก็ใช้ได้นะครับอันนี้เร่งเกรดให้เพื่อนด้วยพี่ใช้นะครับที่ญี่ปุ่น
よかったにゃ。
น้อง จีรพาดโดเดเข้ามานะครับแป๊บนึงนะครับขอพี่ใช้สมาธิตรงนี้หน่อย เปโลโล
うおー、作動しちゃいました。
โคตรดีเลย เปโลโลเนี่ย ยิง
覚悟してくださいね。
อันนี้ให้น้องเขียวจัด
連続射撃
ปึ๊ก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 อย่าเวลาดีไปลุย
いきます。
ระหว่างนี้เคลียร์ด้วย
呼吸
เฮ้ยเมื่อกี้เราบอกว่าจะไม่เอาฮิวมาเอาฮิวติดไหม เมื่อกี้บอกว่าจะไม่เอาฮิวมา ไม่เป็นไรล่ะเฮ้ยแต่ว่าจริงฮิวก็เป็นปัจจัย ถ้าไม่มีฮิวมันจะมีคนตายบอกไม่รู้เหมือนกันนะ ข้างหลังข้างหลัง
アイスおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。
เออเวลาดีเอาเอายังไม่จบยังไม่จบ แล้วก็เมื่อกี้เราเล่นรอให้ตัวนั้นออกมาก่อนใช่ไหม รอนิดนึงต้องใจเย็นหน่อย เฮ้ยแต่ว่าน้องอยู่ไกลมากเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไอ้นั่นวิ่งไปนู่นแล้ว หมดละ
してくださいね。ドットを打つように緻密に。
น้องเขียวนี่ก็ดีเหมือนกันนะเก็บตกนะครับเพราะว่ามันยิงอ่ะมันยิงล็อกนะห้าห้านัดมั้ง ไม่จำเป็นต้องอยู่ในรัศมีไอ้แบบเป็นตัวพงตัวพัดอะไรอย่างเงี้ย คือน้องเขียวก็โอเคอ่ะเอาไว้เก็บตกเก็บหลง ลุ้นกัน
もう怒ったんだから。作動しちゃいました。
เนี่ยถ้าเอาบัฟมาจะดีมากเลยอ่ะเสียใจ
具合の悪い方から
เสียใจที่เอาฮิวมายังไม่อยากใช้ <laughs> มันมีปัญหากับเปโรโลครับน้องมันทำให้ไอ้ตัวข้างหลังมันไม่ยอมวิ่งมาเสียเวลา
お仕置きの時間です
ดูดิ เดี๋ยวจัดไป
よ。恨みはないけど覚悟し
มอสเปิดยังยัง เมื่อกี้มีปัญหากับเปโรโล
ペロロ様の出番です。
ที่ว่ารอบนี้ไม่น่าทันนะรู้สึกว่าเล่นเล่นไม่สวยเหมือนเมื่อกี้
悔しい。悔しい。
ยัด
前段発射。恨みはないけど覚悟して。
ยัดยัดยัดปัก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 
あいつおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。
ได้อยู่นะได้อยู่นะเหลือสองหลอด หนึ่งนาที
ありがとう。作動しちゃいました。もう怒ったんだから。覚悟してくださいね。
เหลืออีกสี่สิบวิ เขียวไม่เหมาะล้างก่อน
補給品を受け取ってください。私の怒りの弾丸を食らえ。ペロロ様の出番です。
ยี่สิบวิ
もう怒ったんだから。
เปิดหรือยังสิบหกวิเปิดแล้วเรียบร้อยเสร็จโจร ยิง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 
連続射撃。
ปักปักปักโต <laughs> นัดนั้นแรงมากคารินอ่ะอย่างแม่นอ่ะ แน่นมากเลย <laughs> ช็อตคารินนี่โคตรแน่นมาก คือได้ตายที่ท่าอื่นมันจะไม่สะใจกับท่าเมื่อกี้ช็อตคารินนี่โคตรเด็ดอ่ะชอบมากเลยอ่ะโอ้
ได้อยู่ได้อยู่
ก็ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าวันจริงนะครับ เดี๋ยวมาลองกันว่าทีมที่เรามีตอนนี้ของพี่จะไหวเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าการโจมตีเหลืองของพี่มีน้อยมาก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็บริหารเพชรกันดีๆนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เข้ามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวช่วงที่น้องแฝดมาเนี่ย เดี๋ยวได้เจอกันในไลฟ์ด้วยแหละนะครับ ยังไงก็เปิดนะครับ แต่ว่าอาจจะแบ่งเป็นหลายไลฟ์หน่อย เพราะเพชรอาจจะมาแบบกระหยักกระหย่อน <laughs> เกมนี้ถ้าจะเติมเนี่ยเพชรแพงนะครับ แต่ถ้าจะใช้บริการโพเพเนี่ยเอ้ยลดได้ ต้องถึงเวลาพึ่งโพเพแล้วล่ะ ขอให้น้องสนุกกับเกม Blue Archive นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนสนุกจริงๆนะครับ เอาละ ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ